สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีนะคะ ยามเช้านะจ๊ะ วันนี้ฟ้าก็ตื่นแต่เช้านะคะ ต้องไปทำงานวันนี้ตอนนี้เพิ่งจะตี 5นะคะ ทำงาน รีบ แต่งตัวไปทำงานนะคะเพื่อนๆ ล้างหน้าแปรงฟันนะคะ ไปทำงานนะจ๊ะ ชีวิตเฟียเมียฝรั่งไม่ได้สบายนะคะเพื่อนๆตื่นตั้งแต่ตี 5เนาะ ครีมทากลางวันจ้ะ เสร็จแล้วไปทำงานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เราก็จะมาออกจากบ้านนะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ตี 5:30เนาะ วันนี้ฟ้าจะเดินไปนะคะเพราะว่า รถออกไม่วันนี้มันเป็นวันเสาร์นะคะเพื่อนๆรถออกไม่ตรงเวลาเนาะ ไม่ได้ออกตามเวลาปกติเขาจะออกช้ากว่าปกตินิดหน่อยหนึ่งเนาะฟ้าก็เลยต้องเดินนะคะถ้าทำงานเสาร์อาทิตย์เนาะก็ต้องเดินหรือว่าทำงานในวันหยุด เราก็ต้องเดินไป โอ้ย ยังมืดอยู่นะคะทุกคน มืดมาก เราก็จะเดินฝ่าความมืดไปเนาะ เพื่อนๆค่ะ ตี 5:30ยังมืดอยู่นะคะ เริ่มจะมีรถวิ่งแล้วนะคะเพื่อนๆฟ้าก็เดินมาไกลพอสมควรเนาะ10 กว่านาทีค่ะ ก็ ที่ทำงานก็อยู่นู่นนะคะไม่ไกลเท่าไหร่นะ ทางหน้านั่น เดินถึงที่ทำงานนะคะเพื่อนๆฟ้าสางพอดีนะคะทุกคน ฟ้าเริ่มจะสางแล้วนะคะ ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นฝั่งของกลางใจเมืองแฟรงก์เฟิร์ตนะคะฟ้าก็จะทำงานอยู่ตรงนี้เนาะนี่ ตึกตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าทำงานกันนะคะเพราะเหลือเวลาอีก15 นาทีเนาะฟ้าก็เลยมาเก็บบรรยากาศ ตอนเช้าให้เพื่อนๆได้ดูนะคะนี่ค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะ ฟ้าเริ่มสางแล้วค่ะพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วนะคะขึ้นทางนี้นะคะพระอาทิตย์ โอเคค่ะเพื่อนๆไปค่ะไปเข้างานกับฟ้ากันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเจอกันอีกทีหลังเลิกงานเนาะเพื่อนๆ
Mit hier im 80s 80s Countdown wollte ich schon sagen. Nein, wir sind hier nicht sonntags im Countdown.
Das ist doch der offizielle Oster-Countdown.
808 Songs hintereinander weg mit Kollege Sebastian. Ich bin George. Grüße euch.
เลิกงานแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้3 โมงเย็นนะคะ3 โมงครึ่งเนาะเลิกงานแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะ เดินกลับบ้านนะคะเพื่อนๆท้องฟ้าก็ มืดครึ้มอีกแล้วนะคะ ฝนจะตกอีกแล้วจ้ะ ไม่มีแดดเลย ไม่มีแดดเลยนะคะเพื่อนๆโอ้ดอกไม้สวยนะคะทุกคนค่ะ นี่ ดูนะคะดอกไม้ ดอกไม้งามๆจ้ะ ตอนนี้ดอกไม้ที่ประเทศเยอรมันก็กำลังเริ่มจะออกดอกเนาะ ใบไม้ก็ผลิใบนะคะ ค่ะ มืดครึ้มฝนจะตกอีกแล้วจ้ะ ไปค่ะทุกคนกลับบ้านกัน Komm nicht drauf. Dankeschön. ตู้จดหมายนะคะเพื่อนๆได้จดหมาย น่าจะเป็นจดหมายของเสียภาษีเนาะที่เสียภาษีที่ฟ้าทำไว้ ไปค่ะเพื่อนๆขึ้นบ้านกัน ตอนนี้ฟ้าก็ถึงบ้านแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้จะมาเปิดบ้าน หลังเล็กๆให้ที่ ย้ายออกมาอยู่กับ มาอยู่คนเดียวนะคะกับหลังจากที่เลิกกับ สามีเนาะว่าฟ้าอยู่แบบไหนนะคะบ้าน ก็ ห้องก็หลังเล็กๆนะคะ ไม่ได้ใหญ่อะไร เปิดเข้ามาก็เป็น ห้องน้ำนะคะนี่ห้องน้ำฟ้าดูจะรกๆอันนี้ก็เป็น ที่ใส่ของ สัมภาระทั้งหลายนะคะ พวกครีมพวกอะไรนะคะนี่ก็ เป็นน้ำหอมของลูกสาวเนาะน้ำยาทาเล็บของลูกสาวอันนี้ฟ้าก็ซื้อมา เอามาเกาะไว้นะคะ เพื่อที่จะใส่ของหนักๆได้เนาะแบบนี้เขาจะใส่ของหนักๆได้ใช่ไหมคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะก็เล็กๆแค่นี้นะคะไม่ได้ใหญ่โตอะไรเปิดเข้ามาก็เจอห้องน้ำก่อนนะคะ ขอเวลาถอดเสื้อก่อนนะคะเพื่อนๆ ไปตั้งแต่6 โมงเช้านะคะตื่นตี 5เนาะตี 5กว่าๆก็ตื่นแล้วนะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็4 โมงแล้วค่ะถึงบ้านก็4 โมงพอดีเนาะ ตรงนี้ก็เป็นที่แขวนเสื้อฟ้านะจ๊ะนี่ก็เป็น อันนี้ก็จะเป็น พาราดีส เสื้อกันหนาวของฟ้านะคะก็จะเอามาแขวนสะสมไว้อย่างนี้เนาะแขวนไว้ตรงหน้าประตูเพราะว่าเรามีที่น้อยนะคะตรงไหนที่พื้นที่ที่ใช้ได้เป็นประโยชน์ฟ้าก็จะเก็บเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ทุกอย่างนะคะทุกตารางนิ้วที่มีอยู่นะคะเดินเข้าไปก็จะมีประตูอีกนะคะนี่เป็นประตู อีกชั้นหนึ่งนะคะจากประตูนอกแล้วก็มาประตูนี้ ทางนี้ก็เป็นห้องน้ำ นี่ก็เป็นประตู อันนี้ฟ้าก็ตากผ้าไว้นะคะ ก็ซักผ้าเมื่อวานนี้ซักผ้านะคะเพราะว่า ข้างนอกฝนมันตกก็เลยเอามาตั้งไว้ในบ้านนะคะเพราะว่าบ้านก็หลังเล็กเนาะพอไปทำงานฟ้าก็เลยมาตั้งนี่ก็เป็นเตียงนอนเลยค่ะเพื่อนๆเข้ามาก็จะเป็นเตียงนอนเลยนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าเนาะ ตู้เสื้อผ้าเนาะตู้เสื้อผ้า ตรงนี้ก็เป็นตู้ วางของเบตเตเล็ตตรงนี้ก็เป็นโซฟานะคะเพื่อนๆ โซฟานี่ลูกสาวมานอนนะคะนี่ ลูกสาวมานอนด้วย ตอนนี้กลับไปแล้วนะคะกลับไปแล้วนะคะเขาจะไปเที่ยวประเทศตุรกีกับพ่อเขานะคะก็เลยกลับไปหาพ่อนะคะก็เล็กๆอย่างนี้นะคะพอตู้ โซฟาแบบนี้ก็จะเป็นโซฟานอนนะคะดึงได้พับได้เนาะเดี๋ยวฟ้าจะพับให้ดูนะคะว่าพับแบบ พับยังไงเนาะ อันนี้มันก็จะเป็นสองท่อนแบบนั้นนะคะนี่ท่อนหนึ่งแล้วก็นี่ท่อนหนึ่งท่อนนี้จะอยู่ข้างล่างนะถ้าเราดึงขึ้น เราก็จะดึงเข้าอย่างนี้นะคะเพื่อนๆดึงอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ยัดลงไปข้างล่างอย่างนี้นะคะมันก็จะพับลงไปเป็นสองชั้นแบบนี้เนาะ แล้วเราก็จะ เอาเนี่ย เราก็เสือกเข้าไปอย่างนี้นะคะ ก็เสือกเข้าไป แบบนี้ ทีนี้เราก็จะได้เป็นโซฟาเนาะเราก็จะมีที่ตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งนะคะตรงนี้ก็จะมีที่อีกหน่อยหนึ่งสำหรับตั้งโต๊ะตัวนี้นะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นตู้เย็นของฟ้านะคะที่กินข้าว ก็จะมีทีวีนะคะเล็กๆแต่ก็ไม่ค่อยได้ดูนะคะเพราะว่าชอบดูYouTube อันนี้ก็จะเป็นพัดลม นะคะหน้าหนาวอันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าอีกตัวหนึ่งเนาะ ฟ้าก็จะติด ทุกอย่างที่ตารางทำงานนะก็จะติดเอาไว้อย่างนี้ อันนี้ก็เป็นเตาอบเล็กๆนะคะ นานๆก็ใช้ทีเพราะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ไปค่ะไปดูห้องครัวนะคะเพื่อนๆ ห้องครัวก็ยังรกๆอยู่เนาะเพราะว่าไม่ได้เก็บลูกสาวอยู่ก็ทำนู่นทำนี่กินแล้วก็ ไม่ได้เก็บให้แม่เนาะ เขาก็เก็บเอามาวางๆไว้ให้อย่างนี้นะคะ เขาก็เก็บเอามาวางๆแบบนี้ เดี๋ยวแม่ก็จะ จัดการล้างต่อนะคะนี่แบบนี้นะคะ เล็กๆข้างบนนั่นก็เป็นที่ เป็นชั้นวางของเป็นอะไร นิดหน่อยฟ้าก็ไม่ได้มีของอะไรมากมายนะคะเพราะอยู่คนเดียวก็มีกระทะมีอะไรแบบนี้อันนี้ก็เป็นที่ชั้นที่ตู้วางแก้วนะคะนี่ อันนี้ก็เป็นของเจ้าของบ้านนะคะของคนที่ให้เช่าเนาะ ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็น ที่ ของอาหารไทยนะคะเครื่องสารพัดอย่างเนาะน้ำเป็ดน้ำปลาลงน้ำปลาอะไร น้ำปงน้ำปลาของฟ้านะจ๊ะนี่ค่ะ อันนี้ก็จะ ข้างนอกนี่ก็จะเป็นระเบียงเนาะ ระเบียงเดี๋ยวเราออกไปดูระเบียงกันนะเพื่อนๆ เปิดม่านก่อน อันนี้ก็เป็นต้นมะกรูดนะคะที่ฟ้าปลูกไว้มันก็งาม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 ดีมากเลยนะคะนี่เดี๋ยวจะยกไปไว้ข้างนอกเลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ตอนนี้ก็ อากาศข้างนอกก็เริ่มนั่นแล้วเริ่มอุ่นแล้วเนาะ ข้างนอกนี่ก็เป็นระเบียงนะคะมัน เปิดประตูออกไปเนาะก็เป็นระเบียง เนี่ยค่ะก็จะเป็นระเบียงบ้าน เป็นระเบียงสัมภาระทุกอย่างนะคะก็ตอนอากาศมันหนาวนะคะเพื่อนๆฟ้าก็เลยไม่ค่อยได้ไม่ได้ออกมาเก็บ ไม่ค่อยได้ออกมาทำความสะอาดเขาเนาะ เนี่ยค่ะก็จะระเบียงก็จะกว้างพอสมควรนะจะดูนกรกๆหน่อยนะคะเพราะว่ามันยังไม่ใช่หน้าร้อนนะก็เก็บออกไม่ได้ก็ออกมาเก็บไม่ได้มันหนาวอันนี้ป้าก็ปลูกสะระแหน่ไว้ขึ้นแล้วจ้ะสะระแหน่ไว้กินหน้าร้อนอันนี้ก็เพราะอันนั้น เพราะ ต้นเพราะอะไรอะผักชีเนาะแต่ยังไม่ขึ้น เพราะไว้หลายวันแล้วแต่ยังไม่ขึ้นเพราะว่าอากาศมันหนาวลงเนาะก็ไม่ขึ้น นี่ก็เป็นห้องเล็กๆนะคะเพื่อนๆตอนถ้าเรามาอยู่ในระเบียงนะคะ แล้วเราดูเข้าไปข้างในเนาะก็ไม่ใหญ่นะคะมันก็แค่40ตารางวาเนาะ เดี๋ยวฟ้าก็จะ เก็บพับเสื้อผ้านั่นนะคะจะได้พอเก็บพับเสร็จสับเรียบร้อยก็จะทำความสะอาดบ้านนะคะเพื่อนๆจ้ะเดี๋ยวเราจะมานั่งกินกาแฟกันเนาะ มาได้จ้าเพื่อนๆมากินขนมหม้อแกงด้วยกัน กาแฟนะคะมาดื่มกาแฟแล้วก็ขนมหม้อแกงนะคะเมื่อวานนี้ฟ้าทำขนมหม้อแกงไว้เนาะ ทำขนมหม้อแกงก็เอาไปแจกเพื่อนๆเอาไปให้เพื่อนๆด้วยแล้วก็เหลือไว้กิน หน่อยนึงจ้ะ ขนมหม้อแกงเผือกนะคะทุกคน ยังอร่อยเหมือนเดิม กาแฟร้อนๆหลังเลิกงานนะคะทุกคนจ๋า มา ดื่มกาแฟนำกันเด้อจ้า เพื่อนๆคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะฟ้าขอตัวทำงานบ้านก่อนนะคะรกมากๆเลยนะคะลูกสาว กลับไปแล้วทิ้งความรกไว้ให้แม่เยอะแยะเลยนะคะฟ้าขอทำงานบ้านสักพักสักแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย